สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเชอรี่ลิ้นจี่พาเพลิน วันนี้เรามาเปิดบ้านลมช้างน้อยนะคะ เด็กๆรอขึ้นกันอยู่เลย อดใจรอกันไม่ไหวแล้วล่ะสิ กับสวนสนุกยืนยงพาณิชย์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ ใกล้เต็มแล้วลม รอกันก่อนนะคะ โห ตัวใหญ่มากเลยค่ะ มาแล้วเห็นหัวปลาแล้วสงสัยน่าจะเป็นปลาฉลามแน่เลย เย้บ้านลมใกล้เต็มแล้วเด็กๆขึ้นไปแล้ว ซื้อตั๋วก่อนได้เลยค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย